กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มาครับผมวันนี้ เรามารับเครื่องนะครับ นี่ฮะ เป็นพ่อค้ารายย่อยครับเขาตัดรถนะครับพอดีไม่มีเครื่องขายนะครับก็เลย มาขอซื้อเครื่องไปขายครับ ไปดูเลยครับว่าเป็นเครื่องรุ่นไหนครับ โอ้ ดับเบิลยู โอ ครับ ดับเบิลยู โอ หก อี หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงครับตัวนี้
อยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกมาด้วยนะ
ชนมากับเกียร์ HO เลยครับโอ้เดิมๆเลย คัสซี เค เอ็ม โอ้ตีกล้องออกมาไก่แต่ว่าคัสซี่นะ หม้อน้ำเลย โอ้รถบัสเล็ก ได้ครับ ตัวนี้ไม่มีปั๊มลมครับเป็นลมดูด เนี่ยใครหาอยู่เครื่องตัวนี้ ไม่มีฝาดำครับตัวนี้เป็นฝาอลูมิเนียม <laughs> โอ้ เอฟ อี สูด้วย เป็นมินิบัสแอร์ครับ นะชุดแอร์ ไม่ครบชุดแล้วหม้อน้ำหายแล้ว โอ้เครื่องงามๆเลยวะ หม้อเยิ่มเลยวะ เครื่องกระทิงนะครับ ตัดครับรายย่อยครับคนบ้านเดียวกันนะครับเราซื้อรถมาตัดทีละคันนะครับอยู่นี่ มาดูของเล่นมีอะไรบ้าง ฝาสูบของอะไรนะ ของ ที เอ็กซ์ นะฮะ ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเครื่อง รุ่นเก่าๆอ่ะเขาเรียกอะไร ที เอ็กซ์ เครื่อง ที เอ็กซ์ เนี่ยฮะ รุ่นนี้เขาเลิกใช้กันแล้วครับเครื่องรุ่นนี้ยุค อ่ะ ยันมา มาครับผมทีนี้เดี๋ยวจะไปล้างครับคันนี้ โอ้สายเกียร์ยาวๆเลยเว้ย นะฮะสายเกียร์ สองเมตร มันส่วนส่วนมากพวกนี้จะเป็นรถห้างนะครับ ถ้ามีสาย แบบนี้นะเป็นฮีโน่ห้างเลยพวกนี้ รถแอร์ เนี่ยเดี๋ยวเรามาเอาเครื่องกับเกียร์หม้อน้ำครับ สามอย่าง นะฮะ สายบ้านมันตาขาดเหรอ
โอ้ยมันต้องเจ้าบ้านมึงเจ้าเจ้าฮะ
ดับเบิลยู โอ หก อี ครับร้อยหกห้ามีใบคุ้มป่ะเนี่ย มีใบคุ้มอยู่เนาะ
เจ้าหัวเกี้ยงไปยังไงนะ
เกียร์ HO ครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแปดรอบสองไหม เป็นหัวหมูเล็กนะครับหัวหมูคัดสิบสาม
ล้มบ่เดี๋ยวนี้ล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดัน
เรียกสิขาดเสียงมา
นี่ดันเนี่ยดันนี่มาเดี๋ยวไปเลยไปเลย
ข้าวตะนอน
นี่นี่ข้าจะนอนมัน
เนาะ
เดี๋ยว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 
โอ้สายพันธุ์ตะขาดเหรอวะ
ขาดเนี่ย เอาคืนมันขึ้นขึ้น
โอ้ฟิตเปีย นี่ฮะคัสซี เค เอ็ม นะครับไม่ได้ถ่างคัสซีเลยนะตัวนี้ วางพอดี เปี้ยเลย ไม่ต้องถ่างครับ เนี่ยมา เดี๋ยวมาเอารถ
เลย
รถเขา
คิดไทยเกียร์คิดไทยเกียร์
อ๋อ เครื่องก็
เอาเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
ใครหาเครื่อง ดับเบิลยู โอ อยู่นะครับ ดับเบิลยู โอ หก อี หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงครับตัวนี้ ผมนึกว่าเป็นเครื่อง ตัวไหนนะ ใครหาไป เครื่องตัวนี้เป็นที่นิยมนะครับ ถามหากันเยอะเลยเครื่องตัวนี้ โอ้มอไซค์มอไซค์ เงินหลังนี้ผมมั่ง จึ๊บ โอ้ ก็คือไปไกลแล้ววะ มาเดี๋ยวมารัดเชือกครับ นี่ฮะ เดิมๆครับเนี่ยฮะเครื่องผมว่ายังไม่แก่เลยนะครับดู นะฮะ เครื่องรถบัสเป็นทุกตัวครับลักษณะนี้หมดเลยครับดินเขอะนะครับเดี๋ยวผมไป ทำความสะอาดอีกทีนึงครับ เดี๋ยวมาดูครับแต่เกียร์สวยอยู่เลยครับเกียร์ ปกติเกียร์เกียร์เนี่ยเยิ้มเอ้ย หัวหมูแตกวะนะครับ เดี๋ยวหาอะไรแทงดิ เหมือนหัวหมูแตกเลย โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ครับเป็น เป็นดินนะครับ เดี๋ยวไปทำความสะอาดครับ ดับเบิลยู โอ หก อี ครับร้อยหกห้าครับตัวนี้ถ้าเป็น หก ดี จะเป็นร้อยสี่ห้านะครับ นี่ฮะเครื่องเกียร์เลยครับ เกียร์สวยๆเลยเกียร์แต่เครื่องนี่โอ้โห เยิ้มหน่อยครับ นี่ฮะใครหาใครมีคัสซีของ เค เอ็ม นะครับ นี่ฮะเครื่องตัวนี้เลย ที่ตลาดเขาถามหากันนะครับ รถดัมนะครับ เครื่อง FC ผมก็ใช้คันนี้นะใช้ตัวนี้นะ นะฮะใช้ตัวนี้เลยเกียร์ตัวนี้เลยครับโอ้โหแรง สุดยอดครับตัวนั้นใช้แปดปีแล้วยังไม่มีปัญหาเลยนะครับ เครื่องนี่ถ้าจะไม่ดีไม่ซื้อเข้านะครับถ้าลักษณะนี้นะครับนะฮะ ต้องเครื่องนี่ต้องเห็นจ่าๆนะครับถึงจะซื้อเข้านะครับ พอดีมี FC นะครับถามกันเข้ามาเยอะนะครับเครื่องตัวนี้แหละ ที่ถามหานะครับ มาเดี๋ยวเราไปล้างกันนะครับเดี๋ยวมาล้างกันนะครับเดี๋ยวมาคอยชมครับว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ มาแต่เอ้ยเดี๋ยวผมบอกตัวนี้ก่อน เครื่องตัวนี้มันจะเสริมปั๊มลมได้นะครับมันจะมี ปั๊มลมมันจะอยู่ตรงนี้ครับเล็กๆเองนะครับปั๊มลมมันจะอยู่ตรงนี้ฮะ ฝาหน้าชุดฝาหน้ามามันจะปั๊มลมมันจะอยู่ตรงอ่ะ นี่ฮะตรงคอน้ำตรงนี้เลย เครื่องตัวนี้นะไป มาครับผมเดี๋ยวไปล้างกันครับ เนี่ยฮะล้างเสร็จแล้วครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ นี่ฮะเป็นไงครับ นี่ฮะ ส่วนลูกค้าที่ถามมานะครับใช้น้ำยาอะไรนะครับก็เป็นน้ำยามาวินนะครับก็ ใคร อยากได้ก็ ติดต่อแอดไลน์ ไอ ดี นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับผม น้ำยามาวินนะครับน้ำยาล้างเครื่องนะครับน้ำยาล้างเครื่องห้องครับ น้ำยาล้าง ห้องเครื่องมาวินนะครับนี่ฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับก็ไม่ถือว่าดีหรอกครับผมแต่มันราคาถูกผมก็เลยสั่งเขาผลิตให้นะฮะ แค่ห้าลิตรแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เนี่ยออกมาประมาณนี้ครับไม่ได้แช่นะครับเนี่ยล้างเลยนะครับ ถ้ามันคราบหนักขนาดนี้ก็ฉีดน้ำออกก่อนก็ดีครับ ฉีดอ่า สิ่งปฏิกูลนะครับให้มันที่มันติดนะครับก็ฉีดออกก่อนนะครับ นี่ฮะหรือว่าใครที่ มีเครื่องตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ เกียร์เป็นห้าเกียร์นะครับผมแนะนำเอาเกียร์รุ่นนี้นะใส่นะครับ นี่ฮะเกียร์ HO ตัวนี้ครับแปดรอบสองนะครับตัวนี้น่าจะเป็นแปดรอบสองนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ต้องเปิดวัดรอบกันอีกทีนึงนะครับ แต่ผมว่าน่าจะใช่แล้วผมว่าจากที่ดูนะครับ นี่ฮะ ก็ลองเอาเกียร์ตัวนี้ใส่ครับถ้าใส่ห้าเกียร์แล้วมันกั้นนะครับ หรือว่าใครยังไม่มีเครื่องนะครับเครื่อง ดับเบิลยู โอ สี่ ดี หรือว่าเครื่อง KM อยากเปลี่ยนเครื่องก็ลองเอาเครื่องตัวนี้ใส่ครับ แต่แนะนำให้เอาเครื่องเกียร์เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ balance กันนะครับเพราะว่ารอบมันจะได้กันเลยนะครับ จะไม่กั้นนะครับใส่เกียร์ห้าแล้วมันบางทีมันกั้นนะครับ วิ่งไม่สุดนะครับเปลืองน้ำมันเฉยๆนะครับ เนี่ย เสียดายครับคลิปตัวนี้นะไม่ได้ ได้ยินเสียงเลย FC สงสัยอยากได้ยินเสียงนะครับก็เม้นมาครับถ้าถึงสิบเม้นว่าอยากให้ผมลองทดสอบเครื่องตัวนี้นะครับอยากฟังเสียงก็เม้นมาครับขอสิบ คอมเมนต์ครับ นี่ฮะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ เครื่องก็ไม่ค่อยแดงสดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน ดินมัน น่าจะตั้งแต่ วางใส่ไม่เคยล้างเลยเครื่องพวกนี้นะ มันเลยสีออกหมองๆหน่อยนะครับสีออกดำๆเป็นทุกตัวครับถ้าเป็นเครื่องรุ่นนี้นะ นะฮะ ไปครับผมฝากด้วยครับกับเครื่อง ดับเบิลยู โอ หก อี นะครับร้อย หกสิบห้าแรงนะครับตัวนี้มีใบคุมด้วยนะครับเนี่ยฮะ เครื่องเกียร์ครับเกียร์ HO นะครับ ไป เครื่องนี่เครื่องคันนี้ผมก็เป็นตัวนี้แหละครับเนี่ยเครื่องตัวแรงๆนะครับคันนี้ ก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันนี่แหละครับ ก็โอ้โหแรงได้การครับ ตัวนี้ไป ใครที่หาอยู่ก็ ลองมาดูครับตัวนี้เพิ่งเข้ามาสดๆเลยครับตั้งร้านมีเครื่องเดียวครับ โอ้คิว ควันครับควันแน่หรอปะโหลดไหม <laughs> ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมคิดจะซื้อคิดจะขายนะครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเฮียแหลมเฮียแหลม